ติดตามข่าวที่นำเสนอไปแล้วได้ที่ www.thainews.prd.go.th
คุณกำลังรับฟัง FM 98.50 MHz สวท.อุบลราชธานี ข่าวสารสร้างสุขสู่ชุมชน
30 บาทรักษาทุกที่ ชวนประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่นิยมกินอาหารสุกๆดิบๆ มารับชุดตรวจพยาธิใบไม้ตับฟรีผ่านแอปเป๋าตัง
ตรวจง่าย รู้ผลใน 10 นาที หากพบว่าเป็นมะเร็งท่อน้ำดีระยะเริ่มต้น มีโอกาสรักษาหายได้ถึง 90%
รับได้ง่ายๆที่แอปเป๋าตังกระเป๋าสุขภาพ เลือกสิทธิสุขภาพดีป้องกันโรค ครอบคลุมคนไทยทุกสิทธิการรักษาบ่ว่าสิเป็นบัตรทอง ประกันสังคม หรือสิทธิข้าราชการ
สอบถาม สายด่วน สปสช. 1330
คัดกรองเร็ว รู้เร็ว รักษาง่าย
Hello, Thailand!
ไทยแลนด์ของดีระดับโลก ยูเนสโกขึ้นทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของไทยแล้วถึง 5 รายการ โขนปี 2561 นวดไทยปี 2562 โนราปี 2564 สงกรานต์ปี 2566 ต้มยำกุ้งปี 2567 และปี 2569 เตรียมลุ้นไปด้วยกันกับชุดไทยที่อยู่ระหว่างการพิจารณา ศิลปะ วัฒนธรรม และเอกลักษณ์ไทย คือสมบัติอันล้ำค่าที่เราภูมิใจบอกต่อสู่สายตาชาวโลก
สู่สายตาชาวโลก
แม่ครับแม่ครับ พี่คนนั้นก็ห้อยอะไรที่คออะเท่มากเลยกลิ่นก็หอมด้วย เหมือนลูกอมเลย มีควันออกมาด้วย ผมอยากได้อันนั้นนะครับ แม่ซื้อให้ผมหน่อยนะนะนะแม่นะ
ไหนลูก นั่นมันไม่ใช่ของเล่นนะ มันคือบุหรี่ไฟฟ้า อันตรายแถมผิดกฎหมายต่างหาก
หึ อันตรายยังไงเหรอครับแม่
ลูกรู้ไหม มันหนักกว่าบุหรี่ธรรมดาด้วยซ้ำนะ ไอควันหวานๆที่ลูกเห็นน่ะ มันแอบซ่อนสารเคมีหลายสิบชนิดเลย มีทั้งนิโคตินสูงทำให้เด็กติดได้ในเวลาไม่กี่วัน แล้วก็สารที่ผสมลงไปน่ะ สามารถทำลายปอดของเราแบบเงียบๆได้เลยนะลูก หลายคนลองแค่ครั้งเดียว ก็ทั้งไอหอบเหนื่อย บางคนนะลูก ปอดอักเสบเฉียบพลันถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลก็มีนะลูก แม่ว่ามันไม่เท่เลยสักนิดนะลูก แม่ไม่อยากเห็นลูกต้องป่วยเพราะของแบบนี้หรอกนะ
บุหรี่ไฟฟ้า หวานลวงตา แต่ทำลายปอดจริง ปกป้องลูกหลานของคุณ หยุดควันอันตรายตั้งแต่วันนี้ ด้วยความปรารถนาดีจาก สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 2
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี
ชอบมาชอบมาเบนเน็ตใช้ดีแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมา
เต็ม10เต็ม 10
ชอบมาผิวสวยเต็ม10อย่างเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมาชอบ
สบู่เบนเน็ตให้ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ชอบมา
พี่น้องเอ๋ยม่วนคักอีหลี โอท็อปสร้างสุขสู่ชุมชนมาฮอดอุบลแล้วเด้อ กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเพิ่นยกขบวนของดีทั่วประเทศกว่า200ฮ้าน มาให้พี่น้องชอบชิมแชร์นำกันคนละเคิงก็มี คอนเสิร์ตก็มี เข้าชมฟรีตลอดงานเด้อ มาเบิงมรดกแห่งภูมิปัญญา นวัตกรรมแห่งอนาคต มาเด้อม่วนซื่อนำกัน เริ่มตั้งแต่มื้อวันที่ 3 ฮอดวันที่ 9 ธันวาคมนี้ อยู่อุบลฮ้อศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล เวลา 10 โมงเช้าฮอด 3 ทุ่ม เข้าชมฟรี ห้ามพลาดเด้อพี่น้อง
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี
ชอบมาชอบมาเบนเน็ตใช้ดีแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมา
เต็ม10เต็ม 10
ชอบมาผิวสวยเต็ม10อย่างเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมาชอบ
สบู่เบนเน็ตให้ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ชอบมา
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานี ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM ความถี่ 98.50 เมกะเฮิรตซ์ ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังข่าวท้องถิ่นค่ะ
รู้ไว้ใช่ว่า ถ้าบ่รู้เรื่องกฎหมาย ให้นึกถึงกระทรวงยุติธรรม จะปรึกษากฎหมายไกล่เกลี่ย
ข่าวท้องถิ่นประจำวันที่ 5 ธันวาคม 2568 มีหัวข้อข่าวที่น่าสนใจดังนี้ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กจังหวัดอุบลร่วมกับจิตอาสา จัดกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ เริ่มแล้วงานโอท็อปสร้างสุขสู่ชุมชน พยากรณ์อากาศ ข่าวบริการ ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับกลุ่มจิตอาสา จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความดีด้วยหัวใจถวายองค์ราชัน เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ นายจีรนนท์คนหาร ผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอุบลราชธานี นำข้าราชการเจ้าหน้าที่ในสังกัด พร้อมด้วยนางลำไยบัวดก คณะกรรมการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน จังหวัดอุบลราชธานี และกลุ่มจิตอาสา รวมทั้งเด็กและเยาวชนสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาทำความดีด้วยหัวใจถวายองค์ราชัน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2568 โดยร่วมกันทำความสะอาดพื้นที่ ภายในและรอบบริเวณหน่วยงาน การปรับภูมิทัศน์ และการดูแลรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยมีเจ้าหน้าที่ เด็กและเยาวชนในความดูแล รวมถึงประชาชนจิตอาสา ร่วมแรงร่วมใจกันอย่างพร้อมเพรียง เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ การจัดกิจกรรมครั้งนี้จะช่วยปลูกฝังจิตสำนึกด้านการรับผิดชอบต่อสังคม ให้แก่เด็กและเยาวชน ตลอดจนเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการทำความดีเพื่อสืบสานพระราชปณิธาน จังหวัดอุบลราชธานี กรมการพัฒนาชุมชน จัดงานโอท็อปสร้างสุขสู่ชุมชน เปิดเวทีภูมิปัญญาสร้างรายได้ เพิ่มรอยยิ้มให้ประชาชนที่อุบลฮอลล์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายไพโรจน์โสภาพร รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน เป็นประธานเปิดงานโอท็อปสร้างสุขสู่ชุมชน ภายใต้แนวคิด Heritage and Innovation มรดกแห่งภูมิปัญญา นวัตกรรมแห่งอนาคต ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยและภาคีเครือข่าย เดินหน้าโครงการนี้เพื่อสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น เปิดช่องทางตลาด ยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์โอท็อปให้ตรงตามความต้องการของผู้บริโภค สร้างรายได้หมุนเวียนในเศรษฐกิจฐานราก และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของผู้ผลิตและผู้บริโภคอย่างแท้จริง พร้อมสร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจชุมชน และเพิ่มโอกาสทางการตลาดแก่ผู้ประกอบการภายในงานมีกิจกรรมหลากหลาย อาทิการแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อประดับ 1-5 ดาวจากทั่วประเทศ บูธจำหน่ายสินค้า และร้านค้าชวนชิมกว่า 180 ร้านค้า ส่วนใหญ่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus สาธิตและถ่ายทอดองค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้ผู้ร่วมงานได้ทดลองทำจริง กิจกรรม Business Matching การจับรางวัลส่งเสริมการขาย การแสดงศิลปะวัฒนธรรม และมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินนักร้อง เพื่อส่งเสริมการอุดหนุนสินค้าโอท็อปและสร้างความคึกคักในพื้นที่การจัดงาน จึงขอเชิญชวนชาวอุบลราชธานี เข้าชมงานโอท็อปสร้างสุขสู่ชุมชน จัดขึ้นระหว่างวันที่ 3-9 ธันวาคม ณ อุบลฮอลล์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบลราชธานี ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ผู้สนใจสามารถแวะชม และอุดหนุนสินค้าโอท็อปคุณภาพจากทั่วประเทศได้ตลอดงาน พยากรณ์อากาศ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 17-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 11-14 องศาเซลเซียส ข่าวบริการ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุบลราชธานี จะทำการปรับปรุงระบบจำหน่ายกระแสไฟฟ้าชั่วคราว จำเป็นต้องงดจ่ายกระแสไฟฟ้าในพื้นที่ดังต่อไปนี้ วันที่ 6 ธันวาคม เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ดับไฟฟ้าบริเวณเส้นข้างอบต.กระโสบ และบริเวณโรงเรียนบ้านเหล่าแดง ตำบลเหล่าแดง วันที่ 7 ธันวาคม เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ดับไฟฟ้าบริเวณบ้านดอนชี และบ้านขาโคม ตำบลหนองขอน วันที่ 9 ธันวาคม เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ดับไฟฟ้าบริเวณหมู่บ้านรัศมี แยกโนนหงทอง และบริเวณบ้านทุ่งขุนน้อย ตำบลแจระแม ขอเชิญรับชมรายการความจริงแห่งพรมแดนไทยกัมพูชา เวทีประชาคมสะท้อนความคิดเห็น กำหนดทิศทางของประเทศ จังหวัดอุบลราชธานี MOU 43-44 ยกเลิกหรือไม่ คุณคือผู้ร่วมตัดสิน วันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม 2568 เวลา 22 นาฬิกาเป็นต้นไป รับชมพร้อมกันได้ที่ NBT2 HD MCOT HD 30 และ TV5 HD แจ้งเตือนเกี่ยวกับการทุจริตการสอบท้องถิ่น สนามสอบจังหวัดอุบลราชธานี ตามประกาศกสท.ในวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม 2568 หากเป็นกรณีทุจริตจะถูกตัดสิทธิ์ในการสอบเข้ารับราชการในองค์กรปกครองท้องถิ่นตลอดไป และจะดำเนินคดีตามกฎหมายแก่ผู้ทุจริต หากผู้ทุจริตเป็นข้าราชการ หรือพนักงานส่วนท้องถิ่น จะแจ้งต้นสังกัดเพื่อดำเนินการทางวินัยอย่างร้ายแรง ขออย่าได้หลงเชื่อ หากมีบุคคลกลุ่มใด หรือผู้ใดแอบอ้างว่าสามารถช่วยเหลือผู้สมัครสอบให้สอบแข่งขันได้ หรือมีพฤติกรรมไปในทำนองเดียวกัน ขอความร่วมมือให้ช่วยแจ้งการทุจริตแก่หน่วยงานต่อไปนี้ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น หมายเลขโทรศัพท์ 022414014 โทรศัพท์มือถือ 082-114-1233 หรือที่เว็บไซต์ www.dla.go.th หรือโทรแจ้งศูนย์อำนวยการสอบจังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น จังหวัดอุบลราชธานี หมายเลขโทรศัพท์ 045344587 โทรศัพท์มือถือ 0899616950 จบข่าว กรกฎภูมิบรรณาธิการข่าว ทัชวรรณ รเจริญ อ่าน